สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำนะครับ ระบบ วาล์วไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะมี สองชนิดนะครับ ให้เลือกแล้วก็มีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะ อธิบายให้ฟังในวันนี้นะครับผม เบื้องต้นเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับ solenoid valve เนี่ยนะครับ ที่เราเคยใช้กันประจำทั่วไปหรือใช้กันอยู่บ่อยๆแล้ว ก็คืออาจจะเคยเห็นกันนะครับในทั่วๆไปเนี่ยที่มีขายอยู่ ตัวนี้นะครับ เรียกว่า solenoid valve ก็คือใช้ อาศัยแรงดันนะครับ จะต้องมีแรงดันพอสมควรนะครับ จากตัวปั๊มน้ำก็ดีหรืออะไรพวกนี้เนี่ยวิ่งเข้ามานะครับ มีแรงดันจากตัวประปามาก็ดีหรือว่า จะต้องมีแรงดันน้ำพอสมควรที่จะไปยกลิ้นดันสปริงตัวนี้เนี่ยให้มันดันตัวขึ้นนะครับ ซึ่ง เหมาะในการเอาไปใช้ กับระบบ ที่มี แรงดันพอสมควรหรือใช้ร่วมกับปั๊มน้ำจะต้องใช้ solenoid valve ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยนะครับมีข้อแตกต่างกับ solenoid valve ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้นะครับตัวนี้จะเรียกว่ามอเตอร์วาล์วหรือตัว นะครับบอลวาล์วไฟฟ้านั่นเอง นะครับ บอลวาล์วไฟฟ้าก็มีลักษณะเดียวกับก๊อกน้ำทั่วไปที่เราเคยใช้กันก็คือสามารถที่จะหมุนเปิดปิดได้ หรือจะโยกเปิดปิดก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ ตัวนี้ ที่เป็นระบบมอเตอร์นะครับ มาทำการขับตัววาล์วให้เปิดนะครับหรือปิดตามที่เราต้องการโดยใช้ระบบไฟฟ้าเข้าไปจ่ายนั่นเอง ข้อดีนะครับที่มันแตกต่างกับ solenoid valve ตัวนี้เนี่ย นะครับ มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถใช้ในการเอาไปรดน้ำต้นไม้เนี่ยก็คือได้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่า สำหรับพื้นที่ของลูกค้าเนี่ย ป้องก็คือต้องการแบบ ปล่อยน้ำจากที่สูงลงมา สมมติว่าไม่มีปั๊มน้ำนะครับ น้ำอยู่บนเขาเนี่ย เราไม่มีปั๊มน้ำเราประหยัดปั๊มน้ำเนี่ย เราต้องใช้ระบบตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันเปิดเหมือนก๊อกน้ำเลย เมื่อมันเปิดเนี่ยมันไม่ต้องอาศัยแรงดันเหมือนตัว solenoid รุ่นนี้นะครับ หรือ solenoid ทั่วไปที่ต้องใช้แรงดันในการเปิด หรือต้องใช้ร่วมกับปั๊มนะครับ ตัวนี้เนี่ย สามารถเปิดได้ก็เหมือนก๊อกน้ำของเรานะครับ มันเปิดปุ๊บน้ำก็ไหลเลยนะครับ ตามแรงดันของน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แรงดันใด ๆ ทั้งสิ้น ในการไปผลักสปริงอะไรก็ไม่ต้องนะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมือน ก๊อกน้ำเราที่เราเปิดด้วยมือหรือหมุนอย่างนั้นนะครับผม แต่คราวนี้เนี่ยที่เรา เอามาจำหน่ายนะตอนนี้ก็คือเป็น มอเตอร์วาล์วหรือว่า บอลวาล์วไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดเกลียว 1 นิ้วเป็นสแตนเลสแท้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ใช้ระบบไฟที่เรามาเลี้ยงเนี่ยสามารถเลือกระบบไฟได้นะครับ เรามีจำหน่ายทั้งระบบไฟ DC AC นะครับผม210โวลต์ก็มีนะครับ24โวลต์ DC นะตอนนี้ที่เราเอามา test วาล์วชุดนี้ก็จะเป็น ระบบไฟ 24 โวลต์ DC ซึ่งแปลงมาจาก อะแดปเตอร์ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มีข้อดีแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นวาล์วปกติทั่วไปเนี่ย เป็นลักษณะบอลวาล์วที่ราคาถูกๆก็จะมีขายเหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า นะครับ แบบถูกๆเนี่ย มันเปิดแล้วไฟดับปุ๊บเนี่ย วาล์วมันจะค้างเลย น้ำมันก็จะไหลไม่หยุด อันนั้นคือเป็นระบบวาล์วที่ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่ของเราเนี่ยจะสั่งมาเป็นพิเศษเลยสำหรับใช้ในพวกเชิงอุตสาหกรรม หรือว่าใช้ในงานแบบ เน้น นะครับความปลอดภัยเป็นหลักเนี่ยก็คือจะใช้รุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกก็คือเกลียวตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งเข้าและออก 1 นิ้วเลยนะครับ ข้อดีของวาล์วตัวนี้ก็คือถ้าไฟดับ นะครับถ้าไม่มีการจ่ายไฟเนี่ยหรือไฟดับไปเนี่ย วาล์วมันจะปิดตัวเองลงมานะครับ น้ำจะไม่ไหลทิ้งหรือว่าจะค้าง ถ้าเป็นอย่างที่บอกไปถ้าเกิดเราเป็นวาล์วแบบชนิดที่มันถูกๆเนี่ย พอมันจ่ายไฟเข้าไปแล้ว ถ้าไฟดับปุ๊บมันจะอยู่สภาวะนั้นเลย แสดงว่าน้ำเราจะไหลไม่หยุดเลยนะครับ แต่ของเราข้อดีของตัวบอลวาล์วหรือ ตัวนี้เนี่ยที่เราเอามาใช้เนี่ย นะครับ เราสั่งพิเศษมาก็คือจะเป็นระบบ ที่สามารถ ปิดได้กรณีไม่มีไฟฟ้าจ่าย หรือว่าไฟฟ้าดับ ในขณะนั้นเนี่ยวาล์วจะถูกปิดลงทันทีนะครับ และยังมี status โชว์ได้ด้วยนะครับ ในตัวของมันเองเนี่ยที่มีสายอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันจะมีสายออกมาทั้งหมด 5 เส้นนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันสามารถเอา status สถานะในการสั่งเปิดปิดตัวนี้เนี่ย มาดูได้นะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยวาล์วถูกปิดอยู่นะครับ สังเกตตัวนี้ มันถูกปิดอยู่เนี่ย status ที่เอามาโชว์เนี่ยที่เราต่อไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะโชว์สีแดง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปต่อหลอดสีอะไร แต่ตัวนี้ผมต่อไว้กับหลอดสีแดงในสถานะที่ close หรือปิดอยู่นั่นเอง นะครับ ส่วนถ้าเปิด มีคำสั่งเปิดจากตัวสวิตช์ตัวนี้เข้าไป มีไฟจ่ายให้มันนะปุ๊บเนี่ย มันก็จะสั่งให้วาล์วค่อยๆเปิดตัวขึ้น พอสุดปุ๊บก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าตัวนี้ แสดงสถานะว่าวาล์วของเราเปิดสุดแล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของ ตัว บอลวาล์วของเรานะครับ บอลวาล์วไฟฟ้ารุ่นที่เรานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ มีความคงทนนะครับ อันนี้ก็ใส่ฝาปิดมาให้กรณีถ้าเกิดว่า เราจะไปใช้เราก็ไปแกะออกแค่นั้นเองนะครับ เหมือนกันทั้งหมด 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมี status ที่ใช้ในการโชว์ได้ด้วยนะครับ โชว์ในกรณีนี้ก็คือเรา ตัวหลอดเนี่ยเอาโชว์ที่หน้าตู้นะครับผมหน้าตู้ control ส่วนถ้าเป็นตัววาล์วตัวนี้เราอยากจะรู้ mechanic มันเนี่ย ถ้าเกิดมันขวางอยู่จะมีตาแมวสีขีดแดงๆอยู่ ถ้าขวางลักษณะนี้ก็คือ ปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแนวตรงอย่างนี้ ในแนวของตัววาล์วเนี่ย น้ำก็จะไหลหรือเปิดนั่นเอง สถานะมีตาแมวให้ดูด้วยนะครับผม ข้อดีของ ตัววาล์วของเรานะครับที่เรา นำมาจำหน่ายนะครับผมตัวนี้ก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเรา มีจำหน่ายทุกไซส์นะผมแล้วแต่ขนาดแล้วก็ถ้าเป็นสแตนเลสก็จะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าสนิมไม่ขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ การันตีเลยว่าสนิมไม่ขึ้นนะครับเป็นสแตนเลสแท้ เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะครับตัวนี้เราจ่ายไฟมาแล้วนะครับไฟจะเป็นระบบ 24 โวลต์ DC นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราต่อเข้ากับสวิตช์แล้วเราก็ปิดอยู่นะครับเราจะลองเปิดตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะบิดสวิตช์ตัวนี้นะครับเมื่อบิดปุ๊บ เราจะได้ยินเสียง นะครับมอเตอร์ นะครับเปิดแล้วก็จะสั่งเมื่อ มันเปิดสุดปุ๊บมันก็จะสั่งให้ หลอดติดขึ้นมาเพราะว่ามันจะมี status นะครับ contact ข้างในตัวนี้เป็น limit บอกนะครับถ้าเกิดว่ามันสุดปุ๊บมันก็จะสั่งให้ หลอดติดขึ้นมาโชว์สถานะว่าตอนนี้เนี่ยวาล์วมันเปิดสุดอยู่นะครับผม เราจะเห็นตัวนี้นะครับมันเปิดแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับน้ำก็จะไหลได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องอาศัยแรงดันใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือปล่อยไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเนี่ยได้เลย เหมาะมากในการเอาไปใช้พวกระบบน้ำหยดต่างๆนะครับหรือจะเอาไปกรอกน้ำ หรือทำเชิงอุตสาหกรรมนะครับถ่ายน้ำเสียบ่อปลาอะไรพวกนี้นะครับ ได้เลยนะครับโดยที่เราค่อยๆปล่อยโดยใช้ระบบไฟฟ้า ไปต่อร่วมกับตู้ control สั่งงานผ่านมือถืออะไรก็ว่ากันไปนะผมอยู่ที่เราตั้งเวลาเปิดปิดอะไรพวกนี้นะครับ ปล่อยไหลก็คืออันนี้ก็ดีตรงที่ว่า สมมติเอาไปใช้กับ บ่อปลาเนี่ยสมมติเราต้องการถ่ายน้ำเนี่ย นะครับเราก็สามารถกดปุ๊บมันก็จะเปิด น้ำก็จะไหลเลยโดยที่ว่าไม่ต้องมาใช้ปั๊มดูด นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปใช้กับพวกระบบน้ำหยดนะครับซึ่งน้ำหยดเนี่ยเราจะปล่อยอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้ปั๊มมันก็ สิ้นเปลืองในเรื่องของ บางครั้งนะครับลูกค้าเกิดมีน้ำอยู่ที่สูงอยู่แล้วเนี่ยต้องการปล่อยลงสู่ที่ต่ำเนี่ยไม่ต้องใช้ปั๊มดัน ไม่เหมือนโซลาร์วาล์วชุดนั้นนะครับต้องใช้แรงดันในการส่งเข้าไปเพื่อยกลิ้นขึ้นนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับเดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับเมื่อเราปิดสวิตช์ตัวนี้สังเกตตัวบอลวาล์วจะปิดตัวลง นะครับตัวนี้ก็จะปิดตัวลงนะครับ อย่านิ้วไปใส่นะครับผมนิ้วขาดนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นมอเตอร์ มีกำลังขับสูงนะครับก็คือเป็น หมายถึงว่ามันจะมีเฟืองทดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอานิ้วเอาอะไรเข้าไปนะครับผมตอนกรณีถ้าเกิดมันเปิดและปิดเนี่ยอันตรายมากนะครับ มันจะหมุนแล้วกดนิ้วเราได้นะครับตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะครับเรา เปิดเอาไว้สมมตินะครับเราเปิดก่อนนะครับผม เราเปิดเอาไว้ปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวพอมันสุดปุ๊บมันจะขึ้นสีฟ้านี่นะครับพอปิดลองอีกครั้งหนึ่งพอปิดปุ๊บนะครับมันยังไม่ขึ้นนะครับมันจะไปขึ้นตอนปิดสนิทก็คือขึ้นสีแดงก็คือ close open ก็คือขึ้นสีฟ้า close สีแดงนั่นเอง นะครับ ก็เป็นวิธีการเอาใช้งานแล้วก็แนะนำในวันนี้ ส่วน สมมุตินะครับเปิดอยู่แล้วก็ไฟดับเลยกันนะครับผมตัวนี้สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย เรามีการสั่งงานเข้ามา ให้มันเปิดแล้วก็อยู่ๆนะผม อยู่ๆไฟดับ เดี๋ยวเราจะทำการปลด ระบบไฟออกนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ เราดึง เบรกเกอร์ลง off เบรกเกอร์ลงนะครับ เดี๋ยวไฟจะดับลงทั้งหมด ตัวนี้นะครับ ไฟดับหมดเลยวาล์วปิดเองนะครับผม คือไม่มีไฟมาเลี้ยง supply นะ เพราะว่าเราดึง ชุดปลั๊กออก หรือชุดเบรกเกอร์ที่ไฟมาเข้าตัวนี้ออกเนี่ย นะครับ มันก็จะดับไปเลย สังเกตนะครับ ไม่มีไฟมาเลี้ยง ไฟดับ วาล์วจะถูกปิดตัวลงทันที จะไม่ค้างสภาวะนะครับ ถ้าไปซื้อนะครับผม ถ้าเกิดเจอ วาล์วลักษณะนี้แล้วราคาถูกเนี่ย บอกเลยว่าให้ลองเช็คแบบนี้ดูก่อนว่ามันทำ แบบนี้ได้ไหมนะครับ กรณีไฟดับแล้วมันปิดเองหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้เนี่ย หรือฟังก์ชันนี้นะครับ ราคามันสูงนะครับ ผมบอกเลยว่าราคามันจะสูงกว่าปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ป้องกันให้เราได้ ถ้าเกิดไฟดับในกรณีเราสั่งงานแล้วก็ดับนานๆเนี่ย น้ำเราไหลจนหมด หรือว่า มันอาจจะไหลล้นหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราก็ ดูตรงนั้นด้วยในความจำเป็นนะครับ ในการเอาไปใช้งาน มันก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ ที่เรา test เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองนะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ ด้านนี้เป็นไฟนะครับ เราก็เสียบปลั๊กตัวนี้ลงไป พอเสียบปุ๊บเนี่ย ไฟจะติดนะครับ ไฟติดปุ๊บเมื่อกี้นะครับ เราบิดสวิตช์มาอยู่ในสถานะที่เปิดอยู่ถูกไหมฮะ พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บมันก็จะเปิดเลย แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดเราดึงปลั๊กออกนะครับ จำลองว่าไฟการไฟฟ้าดับนะครับ ในขณะที่เรากำลังสั่งงานเปิดอยู่เนี่ย ถามว่าทำไมมันยังไม่ปิดนะครับ มันมี ระบบหน่วงเวลาของตัว switching ตัวนี้อยู่ประมาณ 10 ถึง 5 วินาทีประมาณนี้นะครับ พอมันหมด ตัวเก็บประจุปุ๊บมันก็จะสั่งให้วาล์วตัวนี้ปิด นั่นเองนะครับ แค่นั้นเอง นะครับ มันก็จะสั่งปิดให้เราเพราะว่าเราดึงปลั๊กออกไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนถ้าเราเสียบเข้าไปใหม่เหมือนเดิมปุ๊บ มีไฟเข้าไปแล้วเนี่ยเปิดเลย นะครับ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ บิดสวิตช์ off ก็ได้นะครับ off ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ในสถานะ พอปิด จุดปุ๊บจะขึ้นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้เผื่อนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเอาไปใช้งานเนี่ย ก็บอก หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ ทิ้งเบอร์โทรทิ้งอะไรไว้ด้านล่างนะครับผม ในช่อง YouTube ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้อีกนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ